สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาเจอไพรไม่ติดแต่ soundtiss นะคะ กับลองให้ดู EP สอง คือสำคัญมากๆ ใช้ยังไงคือเยอะไปหมดงง ดีต่อผิวแล้วก็ดีต่อโลกเฮ้ย นางงาม <laughs> เราจะมาใช้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ไม่เหมือนสำลีทั่วไปทุกคนต้องมีติดบ้านมันดีอ่ะซึ่ง อี พี นี้นะคะเราจะมาลองสิ่งที่ผู้หญิงที่แต่งหน้าทุกคนต้องมีติดบ้านก็คือสำลีนั่นเองนะคะซึ่งถามว่าทำไมวันนี้ต้องมาลองให้ดูเพราะว่าจริงๆแล้วผู้หญิงหลายๆคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับสำลีมากนักซึ่งอันนี้ต้องบอกนะคะจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยก็คือจริงๆแล้วการเลือกสำลีเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หน้าของเราจะใสหรือไม่ใสก็คือขึ้นอยู่กับสำลีเหมือนกันไม่ใช่ว่าล้างหน้าสะอาดทาครีมแล้วจบนะทุกคนแต่บางทีเนี่ยสำลีมันเป็นสิ่งที่มันจะเสียดสีกับใบหน้าของเราสำลีที่มันหยาบกร้านเกินไปใช้กับผิวหน้าของเราแล้วผิวหน้าของเรามันแพ้แล้วเกิดริ้วรอยแล้วเกิดสิวขึ้นอันนี้คือสำคัญมากๆนะคะสำลีใครบอกว่าไม่สำคัญคือไม่จริงคือสำคัญมากๆแล้วตอนนี้สำลีในท้องตลาดก็คือมีเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาใช้สำลีสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ซึ่งวันนี้นะคะสิ่งที่เราจะมาลองให้ทุกคนดูเนี่ยก็คือ สำลีจาก Rii นั่นเองซึ่งสำลีแบรนด์นี้นะคะหลายๆคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆแล้วเราก็ใช้เองอยู่แล้วนะคะปกติเราใช้เป็นตัวนี้นะจุบไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาอธิบายนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันใช้ยังไงเพราะว่าเนื่องจากว่าแบรนด์นี้เนี่ยสำลีเยอะมากๆแล้วหลายคนก็คือซื้อไม่ถูกเพราะว่าต้องใช้อะไรวะเพราะมันเยอะมากเลยทุกคนเนี่ยตอนนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแบบด้วยกันซึ่งหลายๆคนก็คืองงว่าแบบเอ้ยใช้ยังไงคือเยอะไปหมดงงก็คือทุกคนต้องเตรียมเลยนะคะต้องเตรียมตัวจดเลยนะคะนักเรียนเพราะวันนี้จะมาบอกเลยแบบลึกๆว่าแต่ละตัวเนี่ยเหมาะกับคนที่ผิวแบบไหนหรือว่ามันแตกต่างกันยังไงทั้งห้าแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนนะคะหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้อันนี้คือแบบแรกนะคะแต่หลายคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วไม่ว่าจะไปโลตัสหรือว่าไปท็อปอะไรเงี้ยน่าจะเห็นสำลีแบรนด์นี้อยู่แล้วซึ่งคือจริงๆแล้วสำลีแบรนด์นี้เนี่ยเป็นสำลีแบบระดับพรีเมียมนะคะซึ่งเขาเนี่ยมาตรฐานสูงระดับโลกนะคะก็คืออย่างตัว Cotton ยู เอส เอ นะคะซึ่งผลิตมาจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งกระบวนการการเพาะปลูกของเขานะคะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่มีความยั่งยืนนะคะแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ด้วยก็คือให้ความสำคัญกับโลกใบนี้พอๆกับการให้ความสำคัญกับผิวหน้าของตัวเองนะคะเฮ้ย นางงาม <laughs> สรุปก็คือแบรนด์นี้นะคะดีต่อผิวแล้วก็ดีต่อโลก so hot มากๆคือถ้าน้องเกิดมาเป็นคนก็คือหัวกระไดไม่แห้งนะพูดเลยเพราะจะมีแต่คนมาแย่ง <laughs> อ่ะมาที่ตัวแรกนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะ insert ข้างๆนะคะว่าวิธีการใช้เป็นยังไงนะคะแล้วก็ให้ดูตัวลักษณะของ texture ของเขาด้วยตัวแรกก็จะมีทั้งแบบกล่องแล้วก็แบบถุงแบบนี้นะคะตัวนี้ชื่อว่า cleansing perfect นะคะตัวนี้เป็นสำลีที่เอาไว้ลบเครื่องสำอางนะคะเมคอัพต่างๆอ่ะให้ดูแผ่นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเป็นแผ่นที่พอดีกับมือมากๆตัวนี้ทุกคนให้ดูความหนาเขาจะค่อนข้างหนามากสัมผัสจะมีความนุ่มๆเวลาที่รูดไปที่ผิวหน้าเช็ดไปที่ผิวหน้าแล้วเนี่ยคือมันจะไม่สากหน้าเลยทุกคนจะสังเกตมันจะเป็นแบบรอยแบบเนี้ยจะเป็นรอยเส้นๆแล้วก็ปาดไปตามแนวตั้งของเขาอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่บาดหน้าแล้วมันก็จะแบบลื่นปลืดลื่นปลืดเลยทุกคนแล้วก็อย่างนี้ชอบมากก็คือเวลาเช็ดเนี่ยสำลีไม่เป็นขุยเลยนะทุกคนความหนาแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถใช้สองด้านได้ด้วยก็คือประหยัดค่ะยุคนี้เราต้องประหยัดเพราะว่าจะอดตายแล้ว ก็อย่างที่บอกนะคะก็คือมีทั้งเป็นแบบกล่องแล้วก็เป็นแบบถุง ซึ่งเราชอบแบบกล่องมากเพราะว่าบางทีเราเก็บกล่องไว้ใช้อย่างอื่นต่อได้ด้วยแบบเก็บของอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ อันต่อไปนะคะจะเป็นสีฟ้าตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Less Toner นะคะ เหมือนเดิมนะทุกคนก็คือมีเป็นแบบถุง อันนี้จะเป็นแพ็ค refill นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นกล่อง สมมติว่าเราซื้อกล่องแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ซื้อแบบถุงมาเพื่อเติมสำลีเข้าไปในกล่องนะคะ ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะทุกคนว่าเป็น Less Toner ก็คือเป็นสำลีที่เอาไว้ใช้กับโทนเนอร์นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีความบางเฉียบมากๆเลยนะคะทุกคน คือความบางแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยกระจายโทนเนอร์ได้ดี เราจะไม่เปลืองสำลีนะคะ อีกอย่างแล้วก็คือไม่ต้องใช้โทนเนอร์เยอะด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปใช้สำลีที่เอาไว้เช็ดเครื่องสำอางเนี่ยมันหนาใช่ป่ะทุกคน แล้วพอเราลงโทนเนอร์ไปทำให้เราเนี่ยเทโทนเนอร์ลงมาเยอะหน่อย แต่พอสำลีมันบางเนี่ยทุกคนโทนเนอร์ที่ลงไปเนี่ยมันก็กระจายทั่วสำลีได้ดี เราก็ไม่ต้องลงโทนเนอร์เยอะๆนะคะ คือยุคนี้ไม่ได้ทุกคนเราต้องประหยัดแม้แต่โทนเนอร์หยดเดียวก็ห้ามเปลือง ซึ่งวิธีใช้ก็คือเทโทนเนอร์ลงไปนะคะ นิดเดียวเท่านั้นแล้วก็เช็ดที่หน้าได้เลยอ่อนโยนกับหน้ามากๆ แล้วก็ไม่บาดผิวนะคะทุกคน อ่ะต่อไปผู้เข้าต่อไปเสียงเป็นไรฮะก็ไม่เป็นไรซีเสียงอะไรฮะ ผู้เข้าประกวดต่อไปนะทุกคนหมายเลขสามนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Multi Cleansing นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่อาจจะไม่เหมือนสำลีทั่วไป คือมันแทบไม่ใช่สำลีแล้วทุกคน อ่ะให้ดูขึ้นมาน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นแบบนี้ พอละเอียดมากมากๆทุกคนจนมันแทบไม่ใช่สำลีแล้วนี่มันแทบจะเป็นผ้าผืนหนึ่งแล้วค่ะซึ่งอันเนี้ยสามารถที่จะมาชุบน้ำเพื่อเป็นผ้าเปียกก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นเอาไว้ล้างหน้าก็ได้ ก็คือหนึ่งแผ่นสามารถใช้ได้ทั้งหน้าเลย ส่วนใหญ่นะไม่รู้คนอื่นทำยังไงนะ คนอื่นอาจจะแบบเททั้งหมดเลยแต่เราอ่ะจะเป็นคนชอบแบบว่าอ่ะลงตรงนี้จุดหนึ่งเช็ด ลงตรงนี้จุดหนึ่งเช็ด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนขี้งกกับทุกคน ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าสามารถที่จะเอาไปล้างน้ำแล้วเอามาเช็ดรอบสุดท้ายได้นะทุกคนคือปังมากคือแบบประหยัดอะประหยัดให้สุดเอาให้สุดไปเลย ซึ่งอันนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่ชอบใช้สำลีที่มันหนาๆชอบใช้เป็นแบบแผ่นบางๆ แต่ว่ายังมีความหนานุ่มแผ่นใหญ่สะใจอยู่อะไรอย่างงี้ผ่านไปแล้วสามอันนะคะ review รวดเร็วเนาะอันที่สี่นะคะ อันนี้เป็นอันที่เราชอบใช้มากๆ ตัวนี้ชื่อว่าเพียววาตะนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเขาเขียนไว้ข้างหน้าเลยนะคะว่า natural color ก็คือไม่ฟอกสีนะคะทุกคนเหมาะคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ แล้วเราเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายเราก็เลยชอบใช้อันนี้นะคะ แบบส่วนใหญ่ที่ซื้อมาก็จะเป็นตัวนี้ทุกคนจะเห็นเลยนะคะว่าตัวสำลีเนี่ยมันจะมีความจุดสีน้ำตาลน้ำตาลก็คือสิ่งที่เขาแจ้งว่าหนูไม่ได้ฟอกคือหนูไม่ได้หลอกใครนะคะ แล้วน้องนะคะก็ยังแบบอ่อนโยนกับผิวหน้าคือไม่เป็นอันตรายต่อผิวแน่นอนเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆที่สำคัญก็คือ ใช้อันนี้แล้วแบบรู้สึกล้างหน้าสะอาดมากทุกคนคือแผ่นมันนุ่มมันหนาแล้วมันแบบมันดีอ่ะใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่บาดหน้าดีนะคะอ่ะอันสุดท้ายนะคะจะเป็นตัวท็อปของทาง Rii เลยนะคะ ก็คือตัวนี้ตัวนี้นะคะชื่อว่าโอกานิคุนะคะเบอร์เก้าสิบ
ชอบมากเลยที่เขาแบบมีเบอร์เบอร์ยี่สิบหกเบอร์ห้าสองอะไรเงี้ยเออให้เรารู้
ซึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปของ Rii เพราะว่า ธรรมชาติมากมากๆทุกคน ซึ่งตัวนี้นะคะทุกคนไม่ฟอกสีนะคะ แล้วก็ออร์แกนิกนะคะ ก็คือน้องไม่ยุ่งกับสารเคมีเลย และที่สำคัญก็คืออ่อนนุ่มแล้วก็อ่อนโยนมากๆ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน ก็คือยังมีแบบมีความเป็นจุดน้ำตาลน้ำตาลอยู่นะคะ ก็คือไม่ฟอกสีมันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนที่สำคัญก็คือมันนุ่มมากทุกคนแล้วแผ่นก็คือแบบหนาสุด คือออกมาคือรู้เลยว่าเป็นแบบออร์แกนิกอะคือมันมีความไม่สังเคราะห์เลยอะ love มาก แล้วก็มี cotton bud ตัวนี้อีกตัวนึงนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าการไม่ฟอกขาวลดการใช้สารเคมีเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ย่อยสลายได้นะทุกคนอันนี้ดีมากเลยใครที่รักโลกเรารู้สึกว่าตัวนี้น่าใช้มากๆนะคะ ดีอ่ะทุกคนเป็นแบรนด์ที่แบบว่าทั้งรักโลกแล้วก็รักผิวหน้าของเราด้วยนะคะเป็นหนึ่งแบรนด์ที่เรารู้สึกว่าเขาตั้งใจทำมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนนะคะและถ้าใครที่อยากรับน้องๆไปดูแลผิวหน้าของเรานะคะ สามารถซื้อได้เลยเยอะมากๆแล้วก็มีช่องทางออนไลน์ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวตู่จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะจะแนะนำว่าไปซื้อจริงๆทุกคนเพราะว่ามันดีมากอันนี้ใช้แล้วแบบว่าหน้าดีขึ้นมากๆเลยเพราะว่ามันแบบอ่อนโยนกับผิวหน้าของเรานะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ใครที่เคยใช้แล้วเนี่ยอย่าลืมมาพูดคุยกับเราใต้คอมเมนต์ด้วยนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ